สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับหินมงคลหินนำโชคนั่นเองนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ลงคลิปไปนะคะ เกี่ยวกับชี้แจงเรื่องหินเนี่ยก็มีลูกค้าเข้ามาสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหินมากมายเนาะก็เลยขอรวบตึงมาเลยทีเดียวนะคะว่ามีคำถามหลายๆคำถามเนาะที่ถามร้านเรานะคะ ต้องบอกก่อนเดี๋ยวก่อนเท้าความนิดนึง เพราะว่ามีคนน่ะแอบอ้างรูปของเรานะคะเออเมื่อก่อนเนี้ยเคยเข้ามาเออมาคุยกับเรานะคะ แล้วก็หลังๆเนี่ยเอารูปเราไปลงเนาะแล้วก็เอาไปโปรโมทเป็นของตัวเองนะคะ ต้องชี้แจงให้ลูกค้าทราบนะคะ ถ้าเห็นเป็นกล่องสีแดงนั่นน่ะเป็นของเรานะยกเว้นตัวแทนนะคะ ตัวแทนก็จะมีรหัสของเขาเองนะเขาก็ไปทำเพจของเขาอันนั้นรบกวนเช็คนิดนึงนะคะ ถ้าลูกค้าได้กล่องแดงจากที่อื่นเออเขาเรียกว่าอะไรเห็นรูปกล่องแดงจากที่อื่น แต่เวลาเขาส่งเขาส่งแพ็กเกจอื่นไปให้คุณอันเนี้ยไม่ใช่ของเราแน่นอนนะคะ แล้วก็บางที่ใช้เออหินนำโชค Lucky Stone อันนี้ก็ถือว่า ถ้าไม่ใช่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลัคกี้สโตนกูด นะคะ ไม่ใช่ของเรานะคะ ก็ต้องชี้แจงว่าฉะนั้นเนี่ยค่าพลังงานหินไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าแต่ละร้านนะคะ ก็มีดีไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าร้านเราเนี่ยก็จะเน้นอย่างหนึ่งก็คือในการล้างอาถรรพ์หิน หรือว่าการคัดเลือกหินมานะคะ เพราะว่าเราเน้นค่าพลังงานให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีจรรยาบรรณในการที่จะต้มตุ๋นหรือว่าหลอกลวงนะคะ เพราะว่าเราจะออกแบบก่อนที่จะให้เอ่อเก็บเงินลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หินทุกเม็ดของเราเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศเกือบจะทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรปนะคะ หรือว่าอเมริกาอ่าหรือว่าจะเป็นพม่าหรือว่าจีนก็มีนะคะทิเบตอะไรเงี้ยมีหลายประเทศแล้วแต่ที่มาของหินนั้นๆนะคะ แล้วก็เอ่อ ตอบเอ่อคลิปที่แล้วได้ตอบแล้วเรื่องราคาถูกเนาะวันนี้จะไม่พูดเรื่องราคานะคะ พูดเรื่องว่าเออแล้วของเราจุดเด่นของเรามันยังไงล่ะ มันต่างกันตรงที่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าหินมันมีเยอะเนาะแต่ละหินก็ความหมายดีๆทั้งนั้นเลยบางคนนี่จะเต็มข้อมือแล้วนะ <laughs> คือก็เห็นความหมายดีก็เลยซื้อมาเยอะๆๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาว่าจริงๆแล้วมันถูกโฉลกกับคุณหรือเปล่าอ่าสำคัญนะคะ อย่างตายกตัวอย่างแล้วกันอย่างตาเป็นคนเกิดวันพฤหัสนะพฤหัสเนี่ย หินที่ไม่ถูกโฉลกก็คือหินนิลนั่นเองนะคะ นิลสีดำอ่าเราไม่รู้เราเห็นความหมายนิลดีเราก็เลยเราไม่รู้นี่เห็นมันสวยออกแบบมาเก๋เอามาใส่อาจจะทำให้เราเป็นวิบัติหรือว่าเป็นโทษมากกว่าคุณนั่นเองนะคะ อย่างเอ่อคนวันเสาร์อย่างเงี้ยห้ามใส่เอ่อพวกหยกนะคะหยกที่เป็นสีเขียวนะอืมนี่ก็ต้องรู้ไว้นะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ดูเราเอาหินเข้ามาใส่เนี่ยหินความหมายดีมากเลยอย่างหยกความหมายดีดีปรากฏว่าคนวันเสาร์ใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาใส่แล้วก็จะกลายเป็นไม่ดีนะคะ แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นคือพิธีการล้างอาถรรพ์หินนะ ไม่ใช่เอาไปปลุกเสกนะคะ หรือว่า เออเอาไปทำแค่อย่างสองอย่างนะมันจะ work นะ พวกนี้เราต้องศึกษาข้อมูลเยอะๆ ไม่ใช่บอกว่าตัวเองดีค่ะ แต่มั่นใจว่าตัวเองทำถูกวิธีนะคะ เพราะว่าเราเน้นค่าพลังงานอีกอย่างหนึ่งเราก็ใส่เองจริงๆนะ แล้วก็ลูกค้าที่บอกต่อกับของเราถึงแม้ของเราเนี่ยคนยังไม่ได้เยอะถึงกับหมื่นคนนะคะ แต่ว่า เอ่อยอดการสั่งซื้อกว่า สองพัน เส้นนั่นเป็นเครื่องการันตีแล้วค่ะว่าสินค้าเรามีคุณภาพใส่ไปแล้วเห็นผลนะคะ ที่สำคัญเนี่ย นอกจากลูกค้าใส่แล้วเห็นผลเนี่ยลูกค้าจะมีการบอกต่อและซื้อซ้ำให้เราด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเลือกแล้วก็พิจารณาหินนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่ว่าค่ะบางคนก็ แน่นอนเป็นแม่ค้าทุกคนก็ต้องบอกว่าของตัวเองเลิศใช่ไหมเออแต่ก็อยากฝากบอกลูกค้าหลายๆคนด้วยว่าบางที่เนี่ยเราไปลองหินเนี่ยเรามีหินที่มันล้างบริสุทธิ์ไปแล้วแล้วเราไปลองหินตามตลาดอย่างเงี้ยเราไม่รู้เราหินเส้นนั้นเนี่ยซื้อมาจากตลาดอ่ะมีใครลองมาบ้างอ่ะคนนี้เป็นมะเร็งลองเอ้ยมีค่ามะเร็งอยู่ในหินเราด้วยเออคนนี้ป่วยคนนี้คิดลบอะไรเงี้ย คนนี้คนรวยใส่เออคนเขาเรียกอะไรคนมีเงินหรือว่าคนกำลังดวงดีมาใส่ของเราก็ถือว่าดีแต่เราไม่รู้ไงเพราะว่าเส้นเส้นนั้นมันมีคนลองเยอะไงฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องลบลบมากกว่านะคะก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนะจ๊ะก็มาเตือนกันไว้ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ Lucky Stone Good นะคะ Lucky Stone Good เท่านั้นนะคะหรือว่าซื้อกับตัวแทนเราก็ราคาเท่ากันนะคะจะซื้อกับใครก็ได้นะคะตัวแทนเราก็น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้มีสิบเก้าตัวแทนนะคะสำหรับ Lucky Stone Good ของเรานะก็ขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่เชื่อใจและไว้ใจให้เราดูแลนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาบอกนะคะว่าคนวันไหนใส่หินอะไรจะดีเนาะวันนี้มาเป็นน้ำจิ้มก่อนไปแล้วบาย